สวัสดีครับ Coach Honda นะครับวันนี้นะครับผมพามาในบรรยากาศค่ายมวยนะครับมีหลายๆ คนถามผมว่า Coach Honda เนี่ยทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งมาราธอนเล่นเวทวันนี้มาในสนามมวยอีกนะครับแล้วยังสามารถรักษากล้ามเนื้อไว้เนี่ยให้มันไม่สูญสลายได้อย่างไรบ้างวันนี้ผมเลยมีของดีมาแนะนำมาด่วนนะครับ ดัชมิลล์ เวย์โปรตีนนะครับ ตัวนี้นะครับมันมีอยู่2รสนะครับรสแรกก็คือนี่ช็อกโกแลตนี่ช็อกโกแลตมาดูเลยใกล้ๆนะครับช็อกโกแลตเนี่ยรสชาติอร่อยมากนะครับแต่ว่าช็อกโกแลตมันจะมีน้ำตาลนะครับผมจะเอาไว้กินตอนก่อนออกกำลังกายก่อน workout เพราะว่าเราต้องการพลังงานเนี่ยมันมีน้ำตาลมันก็ทำให้มีแรงใช่ไหมปึ๊บไอ้นี้นะครับ เวย์โปรตีนนะครับรสจืดนะครับไม่ผสมน้ำตาล ซึ่งขอบอกก่อนว่าข้อเด่นของดัชมิลล์ เวย์โปรตีนเนี่ยก็คือโปรตีนสูงมากนะครับ28 กรัมต่อขวดซึ่งปกติเนี่ยตามท้องตลาดจะไม่สูงขนาดนี้นะครับและที่สำคัญนะครับผสม BCAA นะครับ 5,250 มิลลิกรัมต่อขวดเลยนะ BCAA คืออะไรรู้ป่ะ BCAA ก็คือ หน่วยย่อยของโปรตีนแล้วนะครับก็หมายความว่ามันสามารถดูดซึมและใช้งานได้ทันทีนะครับวันนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะไปออกกำลังกายเนี่ยจะกินขวดนี้ก่อน แล้วออกเสร็จจะมากินขวดนี้กินทั้ง2ขวดไปเลย แรงมาแล้ว วันนี้ผมจะออกกำลังกายอะไรบ้างไปชมกันเลยครับไป เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับ ทั้งเล่นเวท ต่อยมวยไม่ใช่ต่อยนะ ไปโดนเขาต่อยมา แล้วก็วิ่งนะครับ สูญเสียโปรตีนไปเยอะ สูญเสียพลังงานไปเยอะ พอเสร็จสิ้นแล้วเราต้องเติมกลับ ระยะเวลาไม่เกิน 30 นาทีเนี่ย สิ่งที่เติมกลับง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ดูดซึมได้เร็วที่สุดก็คือเวย์โปรตีน ดัชมิลล์ เวย์โปรตีนนะครับ มีโปรตีน 28 กรัม พร้อมด้วย BCAA ซึ่งสามารถดูดซึมได้เลยนะครับแล้วร่างกายเอาไปใช้ได้เลย นะครับ ข้อที่สำคัญ อย่ากลัวน้ำตาลมากจนเกินไปหลังออกกำลังกาย เพราะว่าเราสูญเสียพลังงานไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องเติมพลังงานกลับเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยหลังออกกำลังกายผมแนะนำนะครับ เพราะว่ามีน้ำตาล นะครับ จะได้เอาแคลอรี่เติมเข้าไปหลังจากที่เราสูญเสียไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เวย์โปรตีนดัชมิลรสชาติอร่อยกินแล้วนะจ๊ะ หมดแล้ว เดี๋ยวไปกินใหม่ วันนี้แค่นี้แหละ
Come on. Come on. Come on.
Ah! Yeah! Yeah! โอเคพอแล้ว